ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูนะครับ วันนี้เราจะมากดกาชาตู้ สามจุดห้า
ใช่ใช่ใช่
เราจะมากดหามิกะกัน เพราะผมไม่มี เฮ้ย แล้วทำไมมันดำนี่บังเออเดี๋ยวนะ
กำลังมาไง
ผมมีผมมีเพชรห้าหมื่นห้า ซึ่งน้อยมากๆ ไปไปเลย
ใช่แล้วมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า
เออ ไม่รู้เลย
ใช่ไม่รู้เลยว่าจะออกหรือเปล่านะครับ
ขอให้มันออกเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
ใช่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยมาแปลกละมา เฮ้ย เฮ้ยหรือจะออกเลยหรือจะออกโลแรกหรือจะออกโลแรกครับเนี่ย
โอเค สี่ใจเย็นๆใจเย็น
เจ๊เจ๊
โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัวม่วงสองม่วงสอง
สองใบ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 
อาจจะตัวซ้ำก็ได้ใครจะรู้ เฮ้ยเฮ้ย
เออใช่ เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้
อืม เอามาทำไม
ใช่ใช่
อืม
อืม
เอา
เอาอีกแล้ว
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 มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วแล้วโรงเรียนที่เดียวกันด้วยไง โรงเรียนที่เดียวกันด้วย
ใช่ลงแต่ครับโรงเรียนเช่นเดียวกัน
เวลากดอีกเฮ้ยเอ้าโอ้ไม่ได้ละ
อ๋อ
อ่า วีอาร์
ได้
ไปเลยอ่ะ
ถึงละ
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีโอกาสตั้งหลายครั้ง
ร้อย ใช่ เราพร้อมที่จะรับแรงกระแทกเสมอ
ใช่เราพร้อมอยู่แล้ว โอ้ มีการกระตุกด้วยนะ เอ็ม เค ไป
สูตรเดิมสูตรเดิม
หิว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  เขาเรียกว่าหิว
ข้าวแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังไม่หิวไง
เฮ้ย อย่างนี้ต้องเขียนนี่นี่ละ แอล ทู ดี ละ
เดี๋ยวทีเข้ามา
อุ้ยมันไม่ให้จริงๆนะเนี่ยอาโรน่า
ให้บ้างเถอะ
เฮ้ย แอล ทู ดี เออ เฮ้ยไม่ให้จริงๆนะเนี่ย
ไม่ให้อ่ะ
โอ้ยโอ้โหเกลือสุดด้วย
โหฟ้าฟ้าเป็นฟ้าล้วนเลย
ฟ้าล้วนๆอ่ะ มีมีทองใบเดียวคือทองอันนี้มันการันตีอยู่แล้วว่าทองใบหนึ่ง อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
เออเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ดูกันว่าจะเป็นอะไร
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เอา สุกี้ยากี้
<laughs> อุ้ยอันนี้อันนี้หิวเกินอันนี้หิว เออเขียน yes ไปแล้วกัน
หิวแล้วกูหิวแล้ว
เขียน yes ไป
หิวข้าวแล้วสุกี้ยากี้เนี่ย
โอ้โหออกใบสุดท้ายเสียด้วยอ่า เสร็จคลิปหนึ่งสองสาม ตัวแล้ว
ว่าอะไรติ๊กตอก
อืม ฮะ
อือ อือ
โน
อือ
โอ้โห
เออ
ตอนแรกคิดว่าโนอา
อืมโหน
ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมีโนอาร์เปล่าเอ้ยอันนี้เพชรแล้วเข้าเนื้อแล้วเริ่มเข้าเนื้อแล้วเริ่มเข้าเนื้อแล้ว โอ้อาโนน่าเออ
มาแล้วน้องเริ่มทำงานแล้วน้องเริ่มทำงานแล้ว
เอฟ ซี เกลือเริ่มทำงานแล้วเกลือเริ่มทำงานแล้ว เกลือเริ่มทำงานแล้ว
น้องน้องเริ่มแอบเก็บแฟ้มม่วงแล้ว
เออน้องเริ่มเก็บแอปแฟ้มม่วงแล้ว
น้องเริ่มเออน้องเริ่มจะเอาไปซ่อนแล้ว
โอ้ยนี่ไงไม่ไม่ซ่อนไม่ซ่อนไม่ซ่อน น้องบอกนี่
ไม่ซ่อนไม่ซ่อน เขาบอกไม่อยากซ่อนละ
จี จี
คุณเตือนเลย
อุ้ย ใบที่เจ็ดมาดูกันหลุดแล้ว ตัวอะไรหลุด เออ
ผมชัดเจน
โอ้เออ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 ใครอวยก็อวยไป
ไม่อวยก็ไปครับไม่อวย
ชิกุเระ โอ้มีนักเรียนโอ้มีนักเรียน สามสิบคนสามดาวเพิ่งมีสามสิบคนเอง หลุดออกมาเยอะๆอย่างน้อยอย่างน้อยถึงไม่ได้ตัวหน้าตู้แต่ก็หลุดออกมาเยอะๆกัน
ใช่
อืม F F Free Fire เฮ้ยดูดูดูมันหลุดจริงมันมันหลุดจริงไงหลุดใบที่ห้า
มา
อ่าเรียบร้อยฮะตัวสาม
เป็นเป็นน้องน่ารักนะ
อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่างนี้ อย่างนี้ต้องอ่า โอ้ อุ้ย
คุณอยากเล่นเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยชมรมเกมพัฒนาเกมมันต้องออกแล้วน่ะเกมมาขนาดเนี้ย
ตีป้อมไหม
เออ เออฮะ
อ๋อ
ฮะอุ้ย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 
อ๋อ อ๋อ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ my god
อุ้ยหลุด
มาแล้ว
หลุดออกมาซะน่ากลัวเชียว
มาแล้ว หลุดมาน่ากลัวเลย
เฮ้ย เขียนว่าเอาแล้วกัน เอาแฟ้มฟ้าโอ้ยมันให้จริงด้วย <laughs> มันให้จริงด้วย อาโรน่าให้จริงด้วย
จบข่าว จบข่าวเลยอะทางฟ้า
ออกมาอาโรน่า โอ้อาโรน่า
แอบแล้วเอาเอาไปซ่อนแล้ว
รักนะ
รักนะ
เฮ้ยเอ้ย ไม่มีหัว
เวลาบอก
สระอะ
เวลาบอกหนุ่มไม่ได้รักเซ
หนูไม่รักเซนเซ เศษเริ่มเยอะแล้วเนี่ย
เอาเนื้อยังครับ
เข้าเนื้อตั้งนานแล้วครับ เข้าเนื้อตั้งนานแล้ว
เอาเนื้อแล้ว
คิดตามไม่ออก เอ้ย
มา
เขียน
ไม่มา
เอ้ยไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าห้ามใส่ชื่อตัวละครที่เราอยากได้ใช่ไหม ได้อะ
ได้
เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนชื่อเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แล้วมันไม่ออกไงแล้วมันไม่ออกอ่ะ
คุณ แต่ว่าเขาโกหก
โกง <laughs> อู้ อ่ะรอบหน้าเขียนอะไรดีรอบหน้าเขียนอะไรดี
อืมเป็นไงครับรัว
รอบหน้าเขียนอะไรดี
อืม ส้มตำปูปลาร้า
โอ้โหหิวเกิน
กลับบ้านมาผมก็หิวข้าวแล้วครับ
S B เออเขียนได้แค่ F
อ้าว ไม่ใช่
<laughs> เขียนได้แค่ F
เขียนช้าไป
เออ เขียนเขียนช้าเกินเหรอ
น่าจะใช่นะครับ
F B I แล้วทำไมตัว B มันรู้สึกแปลก
ตัวบีเหมือนตัวคนคลอดลูกอะ
ๆเหมือนคนท้องแบบ
เออเหมือนคนท้องเลยคุณ
เอ้ยไม่ไหวละ ใจเย็น เย็นเออ ยังเขียนไม่เสร็จเลย
<laughs>
เอ้าออกมาเสียด้วย
อุ้ย
มาเสียด้วย
ออกมาแล้ว
เออ
อืม
เออ
เออ อะ
อ๋อ
โอ้ย
อืม ตกใจ
ตกใจหมด
เออ เราก็อุตส่าห์แอบหวัง เดี๋ยวนั้น
ผมว่ามันแปลกๆนะ คุณผมว่ามันแปลกๆแล้วนะคุณ
ไม่แบบ โอ้ยโอ้ยมันไม่เฮ้ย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 
เออเคยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
V R
คุณทำสูตรเดิมเลยนะ วี อาร์ คุณเนี่ย
โอ้ย ไม่สุดเดิมเท่าไหร่ หึ
อืม
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักรักเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ my god
อุ้ยอุ้ย วันนี้แห้งแน่
แห้งแน่ๆวันนี้ มาถึงอะไรแห้งเหรอครับ
ๆอ๋อเสื้อผ้าผมอะเสื้อผ้าผมมันกำลังตัดอยู่
<laughs> ทำไมอะทำไมเสื้อผ้าคุณแห้งทำไมเสื้อผ้าคุณเปียกอะ
อ๋อเพิ่งซักเสร็จแล้วเพิ่งซัก
อื โอ้โห
โอ้โห
ขนาดเราไม่แพ้ฟ้าเข้าไปขนาดเราไม่แพ้ฟ้าเลยครับเนี่ย
แฟม
เนี่ยเหลือแฟมฟองไว้ให้ด้วย
โอ้ยมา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 รอบนี้มาสองร้อยโลพอดีเลย
มาแล้ว
สองร้อยโลพอดีเลย
เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้เลย เอาล่ะมาดูกันตัวอะไร
อ๋ออะไรเนี่ย อ่าโอ้ โอ้ยโอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
เอา ไปสองใบ
มา
ตัวแรก
โอ้โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มิกา เฮ้ย
มาแล้ว
อีกตัวหนึง โอเคโอเค โอเค
โอเค รู้เลยว่า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แต่ดีอยู่นะ
แล้วดีอยู่ดีอยู่
ไม่แย่ไม่แย่
เราไป เราลองไปกด ตั๋วสุ่มหนึ่งโลกันดีกว่า อันนี้เรากดของมิกาไงเราก็เลยได้ตัวหน้าตู้
อ่า
เรามากดของโฮชิโนะกันดีกว่า
ใช่ตรงเองผมครับตรงเองผม
อือฮึ ทำไมทำไมทำไมฮินาชุดว่ายน้ำไม่ออกเลย อ่ะวี
ไม่รู้
เฮ้ยต้องคิด
ตัววีคุณเหมือนตัวตัวติ๊กถูกอะ
เอ้ย ไม่เอาวีฮะ
เอาอยู่
หึ เอายูใช่ไหมอ่าได้จัดให้
เอาอยู่
อายู มันก็สุ่มหนึ่งโลนะสุ่มหนึ่งโล
ส่วนหนึ่งโลก็ประมาณเนี้ยแหละ
อืมไม่เอาอะไรมาก
ใช่ แต่เราสุ่มสิบโลนี่แหละเข้าเนื้อจริง
อืมเข้าเนื้ออีกอะ หน้าตาไม่คุ้นเลย
ๆไม่คุณต้องพิมพ์ คุณต้องเขียนว่าคุณต้องเขียนแบบหน้าแบบนอนหลับสิ
หน้าแบบนอนหลับเขียนไง
แบบทำเป็นแบบ ปิดตาลงแล้วก็ทำเป็นวงกลมแล้วก็ทำเป็นแซดแซดแซด แซดแซดแซดอ่ะ
อ่าได้ อ่า แล้วเดี๋ยวทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เออ บวก
คิดบวกเข้าไว้คุณคิดบวกเข้าไว้
ใช่คิดบวกข้างไว้ฮะ ต่อไปก็ก็เป็นลบ ต่อไปก็ลบ ไม่มียูกะ
คุณคุณคุณคิดบวกคุณคิดลบแล้วเหรอ
อ่ะลบ
บวกลบคูณหาร
ยังไงก็ได้ตัวนั่งตู้ครบอ่ะ
ว่า
มาสุ่มอีกสิบโล ไหนไหนไหนทำยังไงทำยังไงทำยังไง
โล
แสดงให้ดูหน่อย โอ้ยไม่ต้องทำแล้วล่ะมันออกมาแล้ว
ไม่ต้องทำแล้วนะครับเอาออกแล้ว
เอ้ยใช้สูตรนี้ดีกว่า เอส บี อ่ะเอ้ยตัวที่สองโอเคได้อยู่
สองดูกัน
ตัวนี้มีใบเดียวมีใบเดียว
ออกเลยหรือเปล่าออกหรือเปล่า เออ
วาง ฟาร์มได้ออกมาทำไม ดิฟูมิฟาร์มได้ออกมาทำไม
ตอนได้สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครดีอะนะ
สายฟรี สายฟรีสายฟรีฟาร์มได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องให้หลุดก็ได้
ใช่ได้
เอ้ยมาอีกทีละ
ไปหาสุ่มนะ
เออ
เค เอฟ ซี ไป
เดส
เดส
อันนี้ไม่ใช่เดสนะมันคือ
ไป
เดรอทเดรอท สองสองใบสองใบสองใบ
ไป ไป
โอ้
เออ
ย อ๋อ
เออ
อ๋อคณะตู้ที่ยังไม่ได้กดอ่ะไม่ได้กดคณะใช่ไหมนะเออเออ
อ๋อ
อ๋ออ๋อแมวกล้วยแมวกล้วยแมวกล้วย
แมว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 
แมวกล้วยของของช่องตาแมว ลูกรักเขาลูกรักเขาอย่าไปยุ่ง
อ้าว ไม่ใช่ลูกรักผมเหรอ
<laughs> ลูกรักคุณมันโฮชิโนะไม่ใช่หรือ
มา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 ผมมีหลายเมนไง
ชมรมพัฒนาเกม โอ้โห อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยได้ ได้โฮชิโนะออก โฮชิโนะร่างเอาจริง ออกก็ดีนะ จะได้เลิกสุ่ม
ใช่ จะได้เลยสุข
จะได้เลิกสุ่ม จะได้ไม่ต้องเข้าเนื้อไปมากกว่านี้เออโลกสุดท้ายเออใบสุดท้ายเลย
ไม่สุดท้ายเลยเออโอ้
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยคำปรารถนามันคือคำปรารถนา
มาแล้วคุณคุณให้ปากคำวาจาได้จริง
โอ้ย โอเค งั้นก็
ต่อไหมคุณต่อไหม
แลกนักเรียน ขอแลกก่อนขอแลกก่อนขอแลกก่อน
เอาล่ะนักเรียน นักเรียนคนที่สาม
โอ้ย เธอเลอ โอ้ เอ้ย ต่ออีก ต่ออีกกี่โลดี
อย่าแต่คุณคุณอย่า
อ่าอ่าไม่ต่อไม่ต่อ เดี๋ยวไปเพิ่มสายใยก่อน
เก็บไว้ดีกว่าเชื่อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคาเฟ่ไปเพิ่มสายใยให้พวกน้อง เพิ่มสายใยใครก่อน
เอาโฮชิโนะก่อน
โฮชิโน่ อ่าได้ของมาก็ให้ แต่อยากให้หลุดนี่นะชุดเดทมากอ่ะ
คุณ คุณอย่าฝัน
เออโฮชิโนะโฮชิโนะโฮชิโนะ น่าอยู่ไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่
อืม
บักบัก เอออ่ะ เอาให้ เดี๋ยวจะ เพิ่มสายยา
คุณจะเอาใครต่ออ่ะหลังจากให้ชิโนเสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวจะเอาฮานาโกะ
ฮานาโกะ ฮานาโกะที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะคุณ
เออ
ใช่ป่ะคุณ หญิงฮานาโกะว่า
เออ โอ้ยคนละฮานาโกะ เฮ้ยมันชื่ออะไรนะ ฮานาโกะนั่นแหละถูกมั้งใช่ปะ เออฮานาโกะ ผีในห้องน้ำแล้วผมสับสนเลย
หญิงฮานาโกะอยู่ในห้องน้ำคุณ
เนี่ยผมรอเฟอร์นิเจอร์ของฮีน่าอยู่เนี่ย ผมรอมันอยู่นะ แต่ทำไมไม่ออก
ฮานาโกะสั่ง
อุ้ยเพิ่มทีเดียวถึงแปดเออเอาอะไรเดี๋ยว เอออันนี้ห่วงยางไม่ใช่ไม่ใช่ เออเอาหนังสือไปแล้วกัน
เขาอ่านหนังสือด้วยเหรอ
<laughs> เออไป เดี๋ยวเราจะไปตัด เดี๋ยว เดี๋ยวใช่โดนเหลี่ยมแล้ว โดนเหลี่ยมแล้วโดนเหลี่ยมวะ โดนเหลี่ยม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลก
คุณคุณโลภมากเกินไปแล้ว
ๆอย่างน้อยขอที่น่าสักตัวเถอะ กดสามร้อยโลไปเลยกลัวอะไร
คุณโลภมากไปคุณ
กดสามร้อยไปเลยรออะไร
โลภมากไปหรือเปล่า
โอ้โหน่าจะลบมากไปจริงๆแหละ
โลภมากไปหรือเปล่า
เฮ้ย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  ไม่เอา อย่างอย่างน้อยขอขอเศษอะ เฮ้ยตัวที่หกตัว ตัวที่หก วันที่หก นะ เฮ้ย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 
ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโอเค ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย